Kau bikin saya salting, salah tingkah
DJ Topeng
sayang. Kau bilang aku paling manis, aduh mama eh.
Remix.
Bikin salting saja kau manis eh. Kau bikin saya salting, salah.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวห้องที่
คนต่อใจให้
เราเล่นเกมนะ อันนี้เราทำตรงเตียงนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหูฟังอันเก่าเรานะ
ต่อเองก็ได้
เนี่ยสวยมากเลยทุกคน
เดี๋ยวให้กิ๊กต่อให้ก็ได้
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวสีชมพูจะมาส่ง อันนี้
มันแรงอ่ะแฟนใครวะ
เราจะเก็บไว้นะคะ เพราะมันสวยมากดูสิ
พอแล้ว
อันนี้จะเป็นของ
พอ
Signal eSport นะคะ
ขนลุก
เป็นของ Pinger นะ
เรียกป๊าป๊าก็ใหญ่ป๊าป๊า
อันนี้จะมีไฟนะเดี๋ยวขอปิดแสงก่อน
ป๊าป๊า
นี่เห็นไหมทุกคน
พอพอพอ
นี่ก็จะเป็น
เรียกพี่ไม้อะ
คอมนะคะ นี่ อันนี้
ไปเรียกพี่ไม้กับพี่หยกไป
เรากำลังเล่นเกมเลย
ป๊าป๊ามาม่าเรียกพี่ไม้กับพี่หยก
นี่เป็นไง ลองเล่นกันเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยตกตกตก
แม่งมีหลายไม้จังวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เราขอแป๊บนึง
เนี่ยอันเนี้ย
เราเล่นให้ดูนะก่อนนะทุกคน
อันที่ห่วงที่สุดเลยอะจะไม่มีทางให้ใครแตะเลย
ไอ้หอย โอเคได้แล้วนะทุกคนดูดิ
อยากได้ข้อมือแล้วอยากได้ข้อมือแล้วอยากได้ข้อมือแล้
ใหม่อย่าพูดเขาบอกไม่ต้องพูดแล้วเขารำคาญ
ว จะได้รู้สึกว่าไม่มีมาม่าอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา
คือแบบตายบ่อยมากเลยเพราะถือกล้องอยู่ไงก็แบบ จะไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะ นี่คือห้องเล่นเกมนะคะ ทุกคนที่เราเล่นเกมประจำนะ แต่ถ้าแบบมีหูฟังสีชมพูคีย์บอร์ดสีชมพูก็จะเข้ากันเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไม่ต้องกดไม่
ก็ห้องนี้จะไม่ใช่ห้อง stream เกมนะทุกคน จะเป็นไว้ที่เราเล่นคอมนะ อาจจะไว้ stream เกมนะคะ แต่ว่าไม่รู้อาจจะ เรายังทำคลิปในคอมไม่เป็นนะคะ ก็ถ้าเราทำเป็นเราก็จะ stream เกมในคอมนะ เนี่ย เดี๋ยวจะซื้อสีชมพูมาครบเซตเลย ก็จะได้เข้ากันกับ ขาตั้งตัวนี้นะคะ เราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย